สวยพี่ ใน market ด้วยพี่
ใช่ใช่ market ตัวหนึ่ง
ในโพสต์ตายอ่ะ กลัวระเบิดไปเอา
market ผมเองอะ
โรงพยาบาลก็เหงา
market ผมเองอะ ผมเอง
เอ้า มันไม่อยู่ในแคนเนี่ย
market แตกไอ้โง่
มาสองเลยกูเว้ย ตรงไหนพี่
ในโพสต์มีอะ โพสต์เหงาโพสต์เหงา
เฮ้ยใครมีฟาร์มไม้ไปเล่นบ้างวะ
เวลาของคุณใกล้จะหมดแล้ว กรุณาเติมเงินด้วย
เมื่อกี้ผมเห็นโรงพยาบาลเหงา เนี่ยโรงพยาบาลขอหนักๆนะ มันถามพี่
เจอฟาร์ม้าแล้ว
โรงพยาบาลเหงาขอหนักๆนั่นน่ะที่มันโพสต์อยู่อะพี่ จัดเลย